วันนี้นะความคึกคักของกลุ่มพลังนิสิตนักศึกษาคนรุ่นใหม่ ประกาศอารยะขัดขืนครับปฏิเสธมอบตัวกับตำรวจปทุมวันและก็ยังจี้ให้รัฐบาลยกเลิกพรกฉุกเฉินทันทีนะครับวันนี้เวลา 11 นาฬิกาครับที่สน.ปทุมวัน คุณเพนกวินนะฮะหรือพริชชีวารักษ์และก็ปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล แกนนำของสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนท.ร่วมกันจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์แสดงอารยะขัดขืนต่อต้านพรกฉุกเฉินอีกครั้ง หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งคู่ได้ฉีกหมายเรียกในการรับทราบข้อกล่าวหา ร่วมกลุ่มชุมนุมมั่วสุมฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน และพวกเขาปฏิเสธไม่มอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจ กรณีการชุมนุมที่ลานสกายวอล์กแยกปทุมวันเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับนายวันเฉลิมสัตยศักดิ์สิทธิ์ ผู้ลี้ภัยการเมืองที่ถูกอุ้มหายไปกลางกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาจากนั้นก็ได้รับหมายเรียกเป็นครั้งที่2ล่าสุดนะทั้งคู่ก็ได้รับหมายเรียกในข้อหาเดียวกัน ในคดีการชุมนุมรำลึกวันครบรอบ 88 ปีการเปลี่ยนแปลงการปกครองไทยโดยคณะราษฎรเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน โดยเพนกวินเนี่ยนะครับบอกว่าเจ้าที่ตำรวจกล่าวหาว่าการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ของพวกเขาเป็นตัวการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งที่ทุกครั้งได้จัดมาตรการป้องกันโรคโดยการจัดจุดคัดกรอง พร้อมย้ำเตือนผู้มาร่วมงานให้ใส่หน้ากากอนามัยตลอด ไม่ทราบว่าการใช้พรกฉุกเฉินนั้นต้องการควบคุมโรคหรือเพราะถ้อยคำในประกาศคณะราษฎรที่อ่านแล้วมันเสียดแทงใจ นอกจากนี้พรกฉุกเฉินยังเป็นช่องทางทุจริตทำให้รัฐบาลสามารถจัดซื้อจัดจ้างแบบด่วนพิเศษเบิกงบฉุกเฉินไม่จำกัดหากผิดพลาดไม่ต้องรับผิดชอบกลับกันประชาชนต้องเผชิญกับความยากลำบากประชาชนขาดรายได้หลายธุรกิจต้องปิดตัวลง ส่วนมาตรการช่วยเหลือเยียวยาก็ทำแบบขอไปทีไม่มีประสิทธิภาพ ขอเตือนว่าอย่าใช้ยาแรงมากเกินไป คนไข้ก็ตาย รักษาก็ไม่หาย นางสาวปนัสยาบอกว่ารัฐบาลใช้พรกฉุกเฉินมากว่า 3 เดือน ทั้งที่ไม่มีเหตุจำเป็นเพราะสามารถใช้พรบควบคุมโรคติดต่อได้ ตอนนี้รัฐบาลใช้ใบรับรองแพทย์ก่อรัฐประหารเงียบแหมคำนี้นะ รัฐบาลใช้ใบรับรองแพทย์ก่อรัฐประหารเงียบ ทุกครั้งที่รัฐบาลต่ออายุพรกฉุกเฉินก็จะอ้างการแพร่ระบาดของโรคทั้งที่ไม่มีคนป่วยในประเทศมาเป็นเดือนกว่าแล้ว จึงต้องเรียกร้องให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินทันทีนะฮะ นี่ฮะพลังนิสิตนักศึกษาพลังคนรุ่นใหม่ ก็ยังออกมาสู้ไม่หยุดนะ โดนทั้งหมายเรียกนะ ออกมาทุกครั้งโดนทุกครั้งและวันนี้ก็ประกาศอารยะขัดขืน ข่าวก่อนนั้นก็ฉีกหมายเรียกนะฮะคุณผู้ชม นี่คือความเคลื่อนไหวของการเมืองภาคประชาชนที่ตั้งคำถามว่ามันถึงเวลาหรือยังที่จะยกเลิกการประกาศพรกฉุกเฉินทันทีนะครับ